คิดถูกคิดผิดเล่าสู่กันฟังนี่ว่าหลวงวิทย์หลวงวิทย์เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตกยุคก็มาดูน้ำพุกับวงเวียนน้ำพุครับนี่เขาทำใหม่วงเวียนน้ำพุหาดใหญ่ครับเขาทำใหม่ครับดูดูบรรยากาศสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับนี่ใช้งบประมาณแปดล้านกว่าครับเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวไปดูหลวงวิทย์ครับบรรยากาศทิวทัศน์รอบๆครับโอ้โหรถราวิ่งตอนนี้มัน เวลามืดค่ำเลยครับบรรยากาศสวยงามไหมครับดูนะครับนี่ไงมีน้ำพุครับเพิ่มเติมน้ำพุปูกระเบื้อง นู่นคนมาเซลฟี่กันเยอะครับนี่บรรยากาศครับเดี๋ยวหลวงวิทย์เก็บภาพมาให้ฝากมาให้ชมกันครับ นี่ครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าสวยงามไหมคุ้มงะคุ้มกับงบประมาณแปดล้านไหมครับนี่ฮะ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับข้างหลังนั้นเป็นโรงแรมครับโรงแรมเก่า ไอ้บรรยากาศนี้หลวงวิทย์จะเก็บภาพมาให้ฝากมาให้ชมกันครับมาให้ชม นี่ตอนนี้เออ นี่บรรยากาศรอบๆครับ นี่ นี่ช่วงเขาทดลองครับทดลองเขายังเสร็จยังไม่สมบูรณ์นี่ครับยังเสร็จไม่สมบูรณ์ นี่ชมบรรยากาศรอบๆอืม โอ้ ดูบรรยากาศรอบๆครับ เทศบาลนครหาดใหญ่ก็ปรับปรุงใหม่ครับใช้งบประมาณแปดล้านบาทครับนี่เดินดูรอบๆครับ อืม อ๋อนี่ฝั่งตรงข้ามนี่ก็คือมีโครงการขึ้นโรงแรมใหม่ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบครับ นี่หลวงวิทย์พามาเดินชมบรรยากาศรอบๆนี่ครับ คอมเมนต์ก็มาพูดคุยกันได้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรสวยงามไหมครับ คุ้มกับงบประมาณไหมครับ แบบเก่ากับแบบใหม่อันไหนสวยกว่าครับนี่ นี่เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมครับ นี่ นี่ เด็กๆมาวิ่งเล่นอยู่ครับ เด็กๆมาวิ่งเล่นครับช่วงนี้ว่าช่วงค่ำรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่กลางวันคงจะ ลำบากหน่อย นี่ครับ นี่ฮะ อืม โอ้ยนะ บรรยากาศสวยไหมครับ นี่หลวงวิทย์เก็บภาพมาฝาก เคครับเคครับอืม อ๋อเห็นไหมบรรยากาศหลวงวิทย์เก็บภาพมาฝากสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับปูนปูน